สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเจ๊รสจะเอาเรื่องราวมาให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้จักนี่คือเรียกว่าพานพุ่มปักเลื่อมนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าพานพุ่มปักเลื่อมนะคะ เราจะสังเกตดูได้ว่ามันจะไม่มีผ้ามาผสมเลย ตัวนี้เลยเป็นเลื่อมนะคะ ใช้เลื่อมปัก นะ เรียกว่าพานพุ่มปักเลื่อมสำหรับตัวนี้นะคะเป็นพานพุ่มคาร์เนชั่น นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นพานพุ่มคาร์เนชั่นนะคะพานพุ่มคาร์เนชั่นสีม่วงเนี่ยนะคะ จะใช้ในวันเกิดของพระราชินีที่จะถึงนี้นะคะ เวลาเขาตั้งเนี่ยเขาจะใช้อยู่2อันก็คือวางซ้ายขวา2อัน แล้วก็ประกอบไปด้วยดอกไม้ด้วยนะคะพานดอกไม้ด้วยก็จะใช้2พานเหมือนกันนะคะ2พานแบบนี้นะคะ แล้วในส่วนนี้ที่เรามองเห็นนะคะ ที่ดูแล้วงดงามสวยงามมากกว่าอันอื่นๆ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพานพุ่มผ้าแต่งนะคะ เป็นการจับกีบผ้าแล้วก็ตกแต่งด้วยพวงมาลัยผ้า ใช้ในงานของพระราชินีได้ ใช้ในงานขององค์ท่านพระเทพได้นะคะ และอีกอันนึงนะคะ ที่ลูกค้าสั่งมาพิเศษนั่นก็คือเป็นพานพุ่มผ้าตาด ผ้าตาดเงินทองอ่ะเนี่ยค่ะนะคะ เราจะมองเห็นว่าเป็นผ้าตาดเงินทอง ทีนี้วันนี้ลูกค้ามีออเดอร์มาพิเศษนะคะ มีออเดอร์มาพิเศษตรงที่ว่า ลูกค้าขอให้เจ๊รสพามาเปลี่ยนพานนะคะ พามาเปลี่ยนพานให้หน่อย ปกติเราจะใช้เป็นพานเงินทองที่มันเป็นพลาสติกเช่นนี้ใช่ไหมพานเงินทองพลาสติกเช่นนี้ราคามันจะถูกกว่า แต่ลูกค้าไม่ได้หมายถึงเรื่องของความที่ว่ามันถูกหรือมันแพง ลูกค้าเขากังวลตรงที่ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้เป็นแบบพานพลาสติกเวลาตกหล่นลงมามันแตกง่ายนะคะเขาก็เลยขอให้เจ๊รสเปลี่ยนเป็นพานตัวเนี้ย ซึ่งเขาเรียกว่าพานแร่ พานแร่หรือว่าพานกระไหลนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นเหล็กอะเนาะ เป็นเหล็กอลูมิเนียมตอกลายนะคะ เหล็กอลูมิเนียมตอกลาย มีทั้งสีเงินสีทอง ตัวเนี้ย ราคาจะต่างขึ้นมานิดนึง แต่ข้อดีของเขาคือเวลาตกแล้วก็ไม่แตก นะคะ อันนี้คือเป็นงานสั่งทำพิเศษ แต่สิ่งหนึ่งที่เวลาเราเปลี่ยนนะคะ เวลาเราเปลี่ยนพานพุ่มเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาจับมาวางบนพาน สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเล็งให้แม่นนะ เล็งให้แม่น เล็งให้มันมีขนาดไซส์ที่เท่ากัน เล็งให้ดอกอยู่ในระดับกึ่งกลาง แล้วสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือต้องใช้ตัวนี้นะคะ ต้องใช้กาวร้อนนะคะ กาวร้อนจะเป็นตัวที่ช่วยยึด ตัวนี้เราจะไม่ ยึดไม่ได้นะคะ เราจะไม่ยึดกาวร้อนไม่ได้ เพราะการที่เราไม่ยึดกาวร้อนนะคะ มันจะส่งผลเสียทำให้เวลาลูกค้าหรือว่าท่านผู้ใช้งานน่ะ เขาลืมไปอ่ะเขายกไปแล้วเขายกแต่พุ่มมันจะตกหล่นจำเป็นที่จะต้องใช้กาวร้อน เพราะกาวร้อนจะเป็นตัวที่ยึดแน่นติดกับพาน นะคะ จะยึดพุ่มพานพุ่มติดกับพานได้แน่นขึ้นนะคะ อันนี้เจ๊รสก็เลยมาทำให้กับเพื่อนๆทุกๆคนดูว่าวิธีการยึดกาวเนี่ยต้องทำแบบนี้นะ ใช้กาวร้อนนะคะ กรีดลงไปนะคะ อย่ากรีดมากเกินไป เมื่อเรากรีดเรียบร้อยเราก็ต้องใช้ปลายของกาวร้อนเนี่ยนะคะ เป็นตัวนะคะ สมานไม่ให้มีรอยขรุขระนะคะ ให้เขาดูเนียนเนียนเรียบ เนียนเรียบให้ดูดีอะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเจ๊รสอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์ม เจ๊รสยินดีให้บริการด้วยการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมเจ๊รส เจ๊รสจะเอารายละเอียดเรื่องราวที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ในศาสนพิธี และก็เครื่องใช้ในร้านสังฆภัณฑ์ของเจ๊รสมานำเสนอเพื่อนๆตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ